Okay, you ready now?
Don't go in, don't don't go in now.
Okay, just quickly take picture and then Paul
สบายดีพี่น้องมาชุบสุขคน
Baby.
สบายดีพี่น้องมาชุบสุขคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะมื้อนี้ขึ้นมาชมวิวกันอยู่ม่องจุดชมวิว เนินนางพญาเนาะพี่น้องขาอยู่จันทบุรีงามงามพี่น้องเลยพุ่นนะวิวเดี๋ยวเห็นงามขนาดพี่น้องสองหนุ่มก็ <laughs> งามเนาะพี่น้องขาพุ่นนะหืมทะเลโอเค มาเดินมาเดินมา จับมือแม่จับมือแม่จับมือแม่ดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อน่าจุบ อ๋อน่าจุบแม่อ๋อน่าจุบ
เลยอันทำมันพี่น้องมุมนี้ก็งามเด้อพี่น้องค่ะพุ่นนะเดี๋ยวไปเห็น ว้าวพี่น้องงามขนาดพี่น้อง จุดชมวิว เนินนางพญาเด้อพี่น้องค่ะอยู่จันทบุรีงามงามพี่น้องค่ะพุ่นนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งงามเนาะมีร้านกาแฟย้ำร้านอาหาร ให้นั่งชิวๆพี่น้องอันนี้นั่งพักผ่อน กินน้ำเย็นๆพี่น้องอ่ะโอเค ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องค่ะสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนบ๊ายบายค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย